ครับสวัสดีครับลูกๆครับวันนี้พบกับ Channel ครูคำนวณ ม่่วนใจ๋ครับวันนี้เราจะมาม่วนใจกับสาระน่ารู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2โดยทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับที่ลูกๆหลายคนคงเข้าใจนะครับกำลังสองสมบูรณ์คือหน้าตาที่เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับจะมีรูปแบบที่เป็นบวกนะครับก็หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองที่เราพูด จนชินและเข้าใจหรือถ้ากำลังสองสมบูรณ์ในรูปแบบเป็นลบครับหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับอะไรครับ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากสำหรับลูกๆบางคนแต่วันนี้ครับครูคำนวณมีเทคนิคดีๆนะครับในการทำกำลังสองสมบูรณ์ให้เข้าใจง่ายๆให้ดูง่ายๆทำได้ทุกคนแน่นอนครับด้วยเทคนิคนี้เลยครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัว เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอ๊ะยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองครับไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับลูกๆครับกำลังสองสมบูรณ์นะครับอยู่ในรูปทั่วไปก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เป็นจำนวนเต็มใดๆแต่วันนี้เราจะเอาเคสที่1ก่อน ก็คือเมื่อ a ข้างหน้านั้นเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโจทย์นะครับเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบอย่าลืมนะครับต้องเป็นพหุนามดีกรี2นะครับดีกรี2คือดีกรีของตัวแปรที่สูงที่สุดต้องเป็นเลข2นะครับ อย่างรูปแบบนี้ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับที่ผ่านมาใช่ไหมครับลูกๆเราจะเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบมีวิธีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวิธีอันที่1อะไรครับ ก็วิธีการ แจกแจงใช่ไหมครับวิธีการแจกแจงนะครับเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่า วิธีการแจกแจงนั้นสามารถทำได้ไหมครับกรณีนี้ แน่นอนครับเราจะพบว่าไม่สามารถทำได้ครับวิธีนี้ทำไม่ได้ วิธีที่2ที่เราเคยเรียนกันไปครับก็คืออะไรครับการทำอยู่ในรูปของผลต่าง กำลังสอง ผลต่างกำลังสองที่อยู่ในรูปอะไรนะครับ a กำลังสองลบ b กำลังสองเมื่ออยู่ในรูปนี้เราสามารถแยกตัวประกอบเป็น a บวก b ใช่ไหมครับลูก a คูณกับ a ลบ b ใช่ไหมครับรูปแบบนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมครับเมื่อไม่ใช่แจกแจงก็ทำไม่ได้ผลต่างกำลังสองก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็เหลือวิธีเดียววิธีสุดท้ายครับ ก็คือใช้กำลังสองสมบูรณ์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ากำลังสองสมบูรณ์วันนี้นะครับนี่ครับลูกๆครับกำลังสองสมบูรณ์นะครับครูคำนวณมีสูตรนะครับ ไว้ข้างบนนี้เราต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้นะครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ไปดูกันเลยนะครับ <coughs> x กำลังสองบวก 8x บวกด้วย 10 ใช่ไหมครับ เพราะนั้น ไม่สามารถใช้ทั้ง2วิธีนี้ได้เราต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ต้องจำฟอร์มด้านหลังนี้ให้ได้ใช่ไหมลูกหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองไปเขียนกันเลยครับ หน้าของเราครับตามฟอร์มก็ต้องเป็น x แน่นอนใช่ไหมครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าของเราต้องเป็น x อยู่แล้วครับ หลังใช่ไหมครับนี่ตามฟอร์มเขียนตามฟอร์มก่อนนะลูกนะแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองแบบนี้ครับ เราก็ไปดูครับในโจทย์ของเราเป็นไงครับ8ใช่ไหมลูก8พจน์กลาง8ตัวนี้เราก็คือพจน์กลางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2คูณอะไรได้8ต้องเป็น4ใช่ไหมครับนี่เราได้4มาแล้วนะครับเราได้4มาแล้วนี่ได้4เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นหลังนะครับหลังก็ต้องเป็นเลขอะไรครับ ต้องเป็นเลข4ด้วยถูกบังคับนะครับตาม สูตรของเรานะครับเราต้องเอาหลังมาเขียนลองเช็คสิลูกว่า ซ้ายกับขวาเท่ากันหรือยังนี่เราเขียนตามกำลังสองสมบูรณ์ x กำลังสองเป็น x กำลังสองถูกต้องครับเป็นละแสดงว่าชุดแรกถูกแล้วเดี๋ยวครูคำนวณจะเปลี่ยนเป็นปากกาสีดำนะครับเราจะได้เห็นชัดนะครับว่า พจน์นี้ถูกละถูกต่อไปพจน์ที่2 8x 4คูณ2ได้8ตรงไหมลูก ตรง แสดงว่าเราทำถูกครับต่อไปนี้4 4 16อ้าวไม่มีใช่ไหมลูกแต่ตรงนี้เป็นอะไรครับบวก10เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายๆและทำง่ายๆเราเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น4กำลังสองเนี่ยไม่มีมันเกินมาเพื่อจะให้ซ้ายกับขวาเท่ากันเราก็ต้องทำไมดีครับ เราลบออกด้วย4กำลังสองก็แล้วกัน เป็นไงครับเราลบออกนะครับไปดูครับ ชุดนี้มีชุดนี้มีแต่ตัวนี้เกินมาเราก็หักออกแล้วใช่ไหมครับหักออกเพราะฉะนั้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองตรงนี้ แต่ซ้ายกับขวายังไม่เท่ากันครับขาดใครไปลูก ขาด10ถ้าขาด10ครูคำนวณก็เติมบวก10เข้าไป นี่ครับตอนนี้กำลังสองสมบูรณ์ของเรานะครับ ซ้ายกับขวาเท่ากันแล้วนะครับเท่ากันละนะครับ สองชุดนี้นะครับสองชุดนี้ สองชุดนี้ถูกเพิ่มเข้ามาเฉยๆเมื่อเพิ่มเข้าเราก็ลบออกอ้าวตัวนี้มีไหมลูก10มีตัวนี้มีไหมมีแสดงว่าซ้ายกับขวาของเรานี่เป็นไงกันละ เท่ากันแล้วนะลูกเท่ากันแล้วบางคนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วเขียน4กำลังสองแล้วลบ4กำลังสองมันก็คือ0นะเขียนมาทำไมเราต้องการการเขียนเพื่อให้มันสอดรับกับสูตรกำลังสองสมบูรณ์ครับ เราเลยต้องเขียนมา แต่เมื่อเราเขียนมาเราจะต้องทำให้คำว่าซ้ายกับขวาเห็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับลูกเราต้องทำให้มันเท่ากัน ตอนนี้หายสงสัยแล้วเนาะว่าเราทำไมต้องเขียนตัวนี้ เพื่อให้มันเท่ากันเราเลยต้องลบตัวนี้ออกเอาละครับบรรทัดถัดไปลูกบรรทัดถัดไป คราวนี้เมื่อเราเขียนอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้เขาก็สามารถจัดอยู่ในรูปของ กำลังสองสมบูรณ์แบบนี้ได้เลยครับเป็นการแยกตัวประกอบเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้นะลูกนะชุดนี้นะครับชุดนี้เนี่ยหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนี่ยเขาจะเอาหน้ากับหลังมาเขียน นี่ครับนี่คือหน้านี่คือหลังนะครับหรือจะเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ครับลูกเพราะฉะนั้นหน้าของเราคืออะไรครับ x ครับหลังของเราคืออะไรครับ4ครับเราก็เอามาเขียนนี่ไงครับถูกยุบมาเป็นชุดนี้ละ แต่ข้างหลังสีดำสีดำคือส่วนที่เกินครับเราต้องทำต่อใช่ไหมลูกทำเลยครับ4กำลัง2เป็น16เราก็ลบออก16นะครับแล้วก็บวกด้วย10นี่เป็นไงครับ ยังไม่อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบเพราะการแยกตัวประกอบนะครับต้องเขียนรูปของการคูณกันเราก็ต้องทำต่อครับลูก นี่เลยครับทำต่อไปเรื่อยๆลบ16บวกอีก10ก็เหลือลบอะไรครับ ลบ6ใช่แยกตัวประกอบหรือยังยังเราต้องทำต่อครับทำต่อให้อยู่ในรูปของการคูณกันเพราะฉะนั้น สังเกตไหมลูก เราจะใช้คนนี้ช่วยใช่ไหมครับผลต่างกำลังสองเพราะนี่มีลบและมีกำลังสอง นะครับแสดงว่าเป็นผลต่างกำลังสองเราต้องทำ6ตัวนี้ ให้อยู่รูปกำลังสองก็ต้องหาครับจำนวนอะไรที่ยกกำลังสองนะครับแล้วได้6นี่ครับเราต้องหาให้เจอครับอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้6ไม่มีแต่มีอยู่ชุดเดียวคือต้องใส่อะไรให้ลูกใส่ให้เขาครับ ใส่รูท6นั่นเองถูกไหมครับ เราได้ A เราได้ B มาแล้วใช่ไหมลูกก็สบายเลยนะครับอันนี้เจอมาตั้งแต่ม.2 ละนะครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ A บวก B กับ A ลบ B ใช่ไหมครับ เนี่ยคือ A ชุดนี้คือ A ก็เขียนเลยครับ x บวก4เอาอะไรก่อนเอาบวกก่อนนะบวก b b คือรูท6ครับนี่ อีกชุดหนึ่งก็ a ก็ x บวก4ใช่ไหมครับนี่ แล้วก็ทำไมต่อครับลบรูท6ครับ นี่เรียบร้อยลูก เห็นไหมครับเราได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนี่ เพราะฉะนั้นก็อยู่ตรงนี้ครับขั้นตอนการทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับเอาละ นี่คือที่มาที่ไปที่เราเขียน เดี๋ยวหลังจากนี้ครูคำนวณจะ ลดเวลาให้กับลูกๆครับไม่ต้องมานั่งเช็คตรงนี้ละเราจะใช้เทคนิคที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นเมื่อตะกี้นี้คือ เทคนิคยิงปืนนัดเดี่ยวได้นก4ตัว นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับซึ่งรูปแบบก็เหมือนกันแต่เราจะเขียนรอเลยนะลูกนะอย่างนี้ครับ วิธียิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวนะครับ เราจะเขียนตรงนี้เลยนะครับบวก 8x บวกด้วย10นะครับ นี่ครับเราจะได้คำตอบมา2บรรทัดเลย เราก็ใช้อาศัยรูปแบบของกำลังสองสมบูรณ์กับรูปแบบตรงนี้แหละนะครับรูปแบบตรงนี้เลยนี่นะครับ รูปแบบตรงนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ครูคำนวณกดผิดไปนะครับปั๊บ โอเคครับ นี่นะครับใช้รูปแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเขียนดังนี้ครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง บวกเข้าแล้วเมื่อกี้เราต้องทำไมครับลบออกครับ พอลบออกแล้วต้องเขียนโจทย์ตัวที่เหลือของโจทย์ไว้คือบวก10แบบนี้ครับเราจะเขียนรอได้เลยครับ ส่วนตัวนี้ครับเราจะเขียนรอได้เลยเป็นกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งเป็นสูตรของเขาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ยิงปืนนัดเดียวให้ได้นก4ตัวเราก็มาเช็คพจน์กลางครับพจน์กลางคือตรงนี้ครับนี่พจน์กลาง อะไรคูณกันได้8ครับลูก4ใช่ไหมครับนกตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3มันก็จะมาถึงตัวที่4เห็นไหมครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยเพียงแต่เราไม่ต้องไปวิตกว่าเอ๊ะทำไมต้องบวกเข้าต้องไม่ต้องลบออกต้องเขียนตัวที่เหลือครับเราเขียนอย่างนี้รอเลยเพราะเราเช็คแล้วว่ามันจริงมันตรงกัน หลังจากนั้นเราก็ทำต่อนะครับเหมือนทางฝั่ง ทางซ้ายมือได้เลย เพราะนั้นเราจะใช้รูปแบบนี้นะลูกนะยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวเลยนะครับตรงนี้เราก็ทำต่อไปนะครับเหมือนทางซ้ายนะครับ โอเคไหมครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปนะยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัว โอเคครับไปดูกันเลยครับ โจทย์ ที่2ครับโจทย์ที่2 x กำลัง2ลบด้วย 6x แล้วบวกด้วย6เราจะยิงปืนนัดเดียวให้ได้นก4ตัวเลยนะครับ เริ่มเลยครับ หน้ากำลังสองข้อนี้โจทย์เป็นลบนะพจน์กลางเป็นลบนะลูกต้องเป็นลบนะครับ ลบ2หน้า หลัง บวกหลังกำลังสองบวกเข้าเราต้องลบออก และเขียนตัวที่เหลือครับตัวที่เหลือของเราก็ต้องเป็นเลขอะไรครับเลข6นั่นเองเห็นไหมครับ มาจากชุดนี้หมดเลยแล้วซ้ายขวาเท่ากันด้วยนะ เมื่อเป็นฟอร์มแบบนี้เราจะได้กำลังสองสมบูรณ์ออกมานะครับเป็นหน้าตาแบบนี้ซึ่งต้องเป็นฟอร์มเป็นลบนะครับเป็นลบเป็นลบเราก็ได้ลบตรงนี้ เราก็ไปเช็คกันครับว่านก4ตัวของเรานั้นจะคืออะไรเราก็เช็คพจน์กลาง พจน์กลาง2คูณอะไรได้6ครับ3ใช่ไหมครับ1นกตัวที่2นกตัวที่3นกตัวที่4เห็นไหมครับเราได้คำตอบมาแล้วเป็นกำลังสองสมบูรณ์คือหน้า หลักกับหลังก็คือ x ลบ3นั่นเอง โอเคไหมตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ นะได้แล้วนะที่มาส่วนชุดนี้นะชุดนี้เนี่ยเขาถูกยุบมาเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วเนี่ยชุดเนี่ยทั้งสองชุดนี้เรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์ละ ข้างหลังเราต้องเคลียร์ลิงครับ3กำลังสองลูกได้9บวกอีกเท่าไหร่ครับ6ใช่ไหมครับ ทำต่อไปเรื่อยๆจนอยู่ในรูปของการคูณกัน x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง ลบ9บวก6ครับลบ9บวก6ก็ได้อะไรครับ ลบ5ลบ5หรือเปล่า ลบ7ครับลูกลบ7ลบ7นะครับลบ7ได้ลบ7ครับลบ9บวก6ได้ลบ7อ้าว เราก็ใส่ลบ7ลงมา ลบ7หรือลบ3ลูกลบ3ครับขอไปลบ3ลบ3นะครับลบ9บวก6ได้ลบ3ลบ3นะครับแต่ยังไม่อยู่ในรูปของการ คูณกันใช่ไหมครับเราก็ต้องทำต่อนะครับก็ต้องทำให้อยู่ในรูปของการคูณกันและใช้อะไรช่วยครับ เหมือนเดิมครับอะไรครับ ผลต่างกำลังสองใช่ไหมครับต้องทำให้อยู่รูปของกำลังสองให้ได้ครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูกนี่เพราะนั้นอะไรครับที่ยกกำลังสองแล้วได้3จำนวนเต็มมีไหมครับ ถ้าไม่มี ก็ต้องใส่อะไรครับ square root 3นี่เห็นไหมครับ โอเคไหม ได้ A ได้ B มาแล้วนะครับเราก็ สามารถตอบอยู่รูปของการแยกตัวประกอบได้เลย นะครับ ได้คำตอบเป็นดังนี้ครับ เห็นไหมครับง่ายๆสบายๆเลยนะครับ A ก็คือชุดหน้าเอาบวกก่อนนะครับ บวก B B ของเราคือรูท3นี่ เอา A ก็เอาชุดหน้ามาเขียนเอาลบบ้างครับลบด้วยรูท3ก็เขียนรูปของการคูณกันเรียบร้อยพอคูณกันแบบนี้ก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเอง เป็นยังไงครับ เคสแรกนะครับในกรณีที่ a เป็น1นะครับ a เป็น1เราสามารถแยกตัวประกอบ ด้วยวิธีการแบบนี้นี่เอง ยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวนะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ต่อไปลูกโจทย์ต่อไปจะเห็นว่าตอนนี้พจน์กลางของเราเนี่ยเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นเราก็หา2คูณจำนวนอะไรให้ได้เลขคู่เหล่านี้ก็ไม่ยาก แต่ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ล่ะครับลูกนี่ครับลูก เป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่ครับพจน์กลางเป็นเลขคี่ไม่เป็นไรครับเราก็ยังใช้หลักการเดิมของเรานะครับ x กำลัง2บวกด้วย 3x บวกด้วย1นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะ หน้ากำลัง2พจน์กลางเป็นบวกนะลูกนะบวก2หน้า หลังบวก หลังกำลัง2บวกเข้าเราก็ลบออก แล้วก็เขียนตัวที่เหลือของโจทย์คือ1เห็นไหม สบายสบายเลยนะครับหลับตาข้างเดียวทำได้เลยนะครับไม่ต้องมองโจทย์แล้วโจทย์เราก็เขียนแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็รอไว้รอนกทั้ง4ตัวจะบินมาแล้วครับ เราก็ไปดูครับลูก2คูณอะไรให้ได้3จะเห็นว่าไม่มีจำนวนเต็มใช่ไหมลูก ไม่มีจำนวนเต็มเราก็ดูว่า2นะครับ คูณกับอะไรให้ได้3แต่ต้องตัดกันได้ใช่ไหมลูกอันนี้ก็ต้องเป็นเลข2ใช่ไหมครับตัดชึบๆแล้วให้เหลือ3เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับ3ส่วน2ใช่ไหมครับนี่ตัดกันได้เห็นไหมได้เท่ากับ3ครับจริงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดมาก เราเขียนในรูปของเศษส่วนเลยเป็น3ก็ได้3ส่วน2เป็น5ก็5ส่วน2ใช่ไหมครับเป็น7ก็7ส่วน2เพราะ7จะตัดเพราะ2จะตัดกันแล้วเหลือเลขตัวเศษ นกตัวที่1นกตัวที่2นกตัวที่3และก็นกตัวที่4นี่เห็นไหมครับ ง่ายๆสบายๆเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้น เราก็ ยกกำลังเพราะนั้นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ ยุบมาเป็นตัวนี้เรียบร้อย เราก็ทำต่อข้างหลังครับ แต่เป็นเศษส่วนเศษก็ยกกำลังสองส่วนก็ยกกำลังสอง เพราะนั้นก็ยกกันเลยครับ3 3ได้ 9นะครับ2 2ได้4นะครับ เพราะฉะนั้นก็บวกอีก1ครับ เพราะนั้นคำตอบของเราก็ ตรงนี้ถึงแม้จะเป็นเศษส่วนแต่เราก็มีทักษะและพื้นฐานเรื่องการบวกลบเศษส่วนใช่ไหมครับก็สามารถทำได้ดังนี้ครับลูก ตรงนี้ได้แล้วนะครับนกทั้ง4ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะสิ่งที่เป็นของใหม่ของเราก็คือการบวกลบเศษส่วนนั่นเองเอาละครับเราทำต่อนะครับ3ส่วน2ตัวนี้เราก็ต้องบวกกันนะทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับก็จะเป็น9ส่วน4 1ตัวนี้จะทำให้เป็น4ก็ต้องคูณอะไรครับคูณ4ทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับ นี่ครับลูกเห็นไหม ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบเราต้องทำต่อไปเรื่อยๆอยู่ให้อยู่ในรูปของการคูณกันนั่นเอง นี่ครับเราก็เขียนไปเรื่อยๆครับพจน์ที่สวยแล้ว ตัวนี้ครับลบ9บวก4นะครับ4ส่วนเหมือนกันก็บวกลบกันลบ9บวก4ก็เหลือลบ5ใช่ไหมลูก ก็เป็นลบ5ส่วนด้วย4นี่ ทำต่อยังไม่อยู่รูปการแยกตัวประกอบเราต้องทำต่อไปก็ต้องทำให้อยู่รูปของการคูณกันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้รูปแบบเดิมครับผลต่างกำลังสองมาช่วยครับ นี่ครับจำนวนใดครับที่ยกกำลังสองแล้วได้5มีไหม จำนวนเต็มมีครับไม่มีก็ติดอะไรครับติดรูท จำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้4มีไหมครับ มีคือเลขอะไรครับลูก2คราวนี้อยู่ในรูปผลต่างแล้วครับเราก็แยกตัวประกอบดูซิ a บวก b คูณกับ a ลบ b a ของเรายกชุดมาเลยครับ a ยกชุดมาเลยก็เป็น x บวก3ส่วน2เอาอะไรก่อนเอาบวกก่อนนะครับบวกด้วยรูท5ส่วนด้วย2อีกชุดหนึ่งเอา a มาครับคือ x บวก3ส่วน2เมื่อกี้เป็นบวกใช่ไหมครับเหลือลบครับลบรูท5ส่วน2เรียบร้อยครับโลก นี่คือการแยกตัวประกอบโดยใช้เทคนิคยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวสามารถทำได้กับพจน์กลางที่เป็นเลขคู่ หรือพจน์กลางที่เป็นเลขคี่ก็สามารถทำได้ เป็นไงครับลูกๆเทคนิคนี้สามารถเอาไปช่วยในการทำแบบฝึกหัดในการทบทวนต่างๆได้นะครับนี่กรณีเลขคี่นะครับเราก็สามารถทำได้เดี๋ยวเราไปดูเลขคี่อีกสักข้อดีไหมครับ ตรงนี้ได้นะครับใครที่อาจจะฟังไม่ทันหรืออย่างไรก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ คราวนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นเราลองทำอีกสักข้อครับ ข้อเดียวนะครับ โจทย์มาเลยครับ x กำลังสองลบ 5x แล้วบวก11ครับ เห็นไหม หลังจากนั้นเราเขียนเลยครับเขียนตามฟอร์มของเราครับหน้ากำลังสองแต่พจน์กลางเราไปลบนะก็ต้องลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองบวกเข้าต้องทำไมนะครับ ลบออกแล้วเขียนตัวที่เหลือของเราคือใคร11ครับ แล้วนกทั้ง4จะบินมาแล้วดังนี้เพราะนั้นนกคืออะไรครับชำนาญแน่นอนครับชำนาญเชี่ยวชาญและโชคโชน คูณกันให้ได้5เป็นเลขคี่ก็ใส่เลยเลยครับ เก่งครับ5ส่วน2 5ส่วน2 5ส่วน2และ5ส่วน2ยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวแบบนี้นี่เอง เห็นไหมครับแล้วชุดนี้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่มาอยู่ข้างล่างนี้แล้ว เราก็ทำเฉพาะข้างหลังเห็นไหมครับมี5ข้อก็ทำแบบนี้5ข้อ10ข้อก็ทำแบบนี้มี100ข้อก็ทำแบบนี้ครับลูก ยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวเลยครับรูปแบบจะซ้ำเดิมนะครับรูปแบบซ้ำเดิมเปลี่ยนแต่ตัวเลขตัวของโจทย์เท่านั้นเองครับ5ส่วน2กำลัง2เศษยกเศษส่วนก็ยกส่วนนะครับก็กลายเป็น5 5 25 2 2เป็น4นะครับแล้วก็บวกด้วย11ข้างหลัง เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะเขียนอยู่ในรูปของการคูณกัน ทำส่วนให้เท่ากันนะครับก็เอา4ไปคูณทั้งเศษและส่วนของตรง11ส่วน1นี้นะครับได้ดังนี้นะครับ11คูณ4ก็เป็นเท่าไหร่นะลูก44นะครับ11 4 44ส่วนด้วยเลข4โอเคนะครับ หลังจากนั้นครับตัวนี้ก็ได้ x ลบ5ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้โจทย์ของเรา จะเห็นว่าลบ25แล้วไปบวก44เนี่ยคำตอบที่ได้เนี่ยจะติดเป็นบวกตรงนี้ใช่ไหมครับเหลือบวกเท่าไหร่ครับ เหลือบวก19ใช่ไหมครับ19นะครับถ้าเป็น19แล้วเป็นบวกตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าเราบวกกันนะครับลูกๆอาจจะดูแป๊บนะครับ ตัวนี้จะบวกลบกันนะครับก็จะกลายเป็นบวกนี้ครับ นะครับ ได้19ใช่ไหมครับ ส่วน4เป็นไงครับจะเห็นว่าตัวนี้ เป็นบวกครับ ไม่มีสูตรที่เราทำเหมือนเมื่อกี้เราต้องตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับถึงจะได้ผลต่างกำลังสอง แสดงว่าถ้าเจอแบบนี้ปั๊บจะเป็นโจทย์พิเศษแล้วลูกไม่สามารถแยกตัวประกอบต่อได้ละ เพราะไม่มีสูตรมารองรับในการแยกตัวประกอบเพราะนั้นก็จะเสร็จแค่ตรงนี้และมันจะมีผลต่อไปในเรื่องถัดไปก็คือไม่สามารถหาคำตอบตรงนี้ได้เนาะเพราะนั้นเดี๋ยวครูคำนวณเพื่อให้เราสามารถทำต่อได้เดี๋ยวขออนุญาต แก้ตรงนี้ก็แล้วกันนะลูกนะแก้เป็น11เป็นลบนะลูกนะเป็นลบนะครับเป็นลบ เราจะได้ทำต่อได้นะครับ ขออนุญาตแก้ตรงนี้นะเป็นลบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลบนะครับเป็นลบเป็นลบ ลบ ลบลบนะคราวนี้ ถ้าลบอย่างนี้ เราจะทำต่อได้ละ ทำต่อได้ไหมเราลองดูนะครับลบ25ลบอีก44ก็กลายเป็นลบเท่าไหร่ครับ69ใช่ไหมครับ69นะ69เนี่ยเห็นไหมครับพอตรงนี้เป็นลบปั๊บ ก็มีสูตรรองรับก็คือผลต่างกำลังสองทำตรงนี้ให้เป็นกำลังสองอย่างนี้แยกได้ครับแยกได้ เราก็ทำต่อเลยครับลูก x ลบ5ส่วน2จำนวนใดครับที่ยกกำลังสองแล้วได้69เป็นจำนวนเต็มมีไหม ถ้าไม่มีก็ใส่อะไรครับ square root 69ยกกำลังสองได้4มีไหมมีคือเลข2เห็นไหมครับเราได้ A เราได้ B มาแล้วลูกเราก็แยกตัวประกอบได้เลยถ้าเป็นกรณีนี้นะครับปึ๊บ เป็น a บวก b a ลบ b a ยกชุดนี้มาครับ x ลบนะครับ5ส่วน2เอาบวกก่อนนะบวกด้วย b ข้างหลังครับ รูท69ส่วน2อีกชุดหนึ่งก็เป็นลบบ้างนะครับลอกชุด a มาก่อน a ยังเหมือนเดิมเครื่องหมายเหมือนเดิม แล้วเมื่อกี้ตรงนี้เป็นบวกอันนี้ก็เป็นลบบ้าง รูท69เรียบร้อยเสร็จแล้วครับลูก เพราะฉะนั้นวันนี้เทคนิคยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวนะครับ น่าจะทำให้ลูกๆสามารถเข้าใจในเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ที่ดูเหมือนจะยากนะครับเราก็ใช้เทคนิคยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวใช้วิธีการยุบรูปลงมาหลังจากนั้นก็ใช้ความรู้เรื่องการบวกลบเศษส่วนเอามาช่วยวันนี้สบายๆสำหรับลูกๆเลยนะครับโดยใช้เทคนิคยิงปืนนัดเดียวได้นก4ตัวทำได้ทั้งเลข พจน์กลางที่เป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับสามารถทำได้อย่าลืมนะครับส่งต่อความรู้ดีๆ นะครับของ Channel ครูคำนวณม่วนใจนะครับ ให้กับเพื่อนคนอื่นๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะแชร์ให้กับเพื่อนคนอื่นได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับขอให้ลูกๆนะครับที่เรียนกันวันนี้นะครับประสบความสำเร็จในการเรียนและนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เกิดผลสำเร็จที่ดีกันทุกคนเลยนะครับพบกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับลูกๆครับสวัสดีครับ